จังซี่แหละ บ่คือแต่พ่อข่อยซื่อเด้อเฒ่าคือฮอดพ่อยูกิ จังซี่แหละ คิดอยากว่างได้ก็ว่าคิดอยากเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดเด้อเฒ่า ห้องเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตกใจ ข่อยได้นำอยากอายตลอดเลยเด้อเฒ่า
อืม
มันสิเป็นจังซี่จังซี่แหละพ่อยูกิก็เป็นจังซี่จังได๋มันก็ได้ผัวคือพ่อเจ้าของซั่นดอกว่า แม่ย่าเพิ่นว่าโอ๊ย เอาเหมือนพ่อยูกิแล้วก็แม่นโพดเนาะ มาที่ลูกเขยเรานี่โอ๊ย
แสดงว่า คายแล้ว
แม่บอกลูกชายอีกแล้วเป็นโกโก้กากๆจังซี่ล่ะเป็นบ่สนใจลูก แล้วแต่สิเฮ็ดไป นี่หั่นน่ะ หา จ้างได้เลยค่ะมีคนทักมา ถามงานอยู่ด้วยนี่ โอ้ยปีใหม่มันก็เต็มแล้วเนาะ จะจ้างเสร็จปีใหม่นี้มันก็เต็มหมดแล้วเนาะคิวมันอยู่กรุงเทพถ้ากรุงเทพมันไหลต่อได้ ก็ดูอีกงานหนึ่งที่ไหลต่อไป
อุด้งมาแล้ว
ไปงานที่อยู่ในกรุงเทพลองดูว่าจะไหลต่ออีกได้ไหม เมื่อคืนเขาเท่เลยนะในงานเขาก็เท่ตลอดนั่นแหละของเขานั่นแหละเขาเป็นคนที่คิดเขาเท่แล้วเขามั่นใจในตัวเองสูงเขาก็คิดว่าเขาเท่ด้วย เขาคิดว่าเขาเท่เขาเลยมั่นใจ ก็จังพ่อใหญ่ตุ่มนี่เราเป็นคนที่บ่คิดว่าเจ้าของเท่เราบ่เลยบ่มั่นใจ ข้อยเห็นแล้วว่าข้อยเห็นมา 2-3 คนนี่ยังว่า คนคิดว่าเจ้าของเท่แล้วเท่แล้วเท่เท่
มา มาป้านะจ้า เอาคุณจะดูพ่อ
ในน้ำคุบเอาอยู่คืออย่างนี้
เชิญจ้า
ตุยนี่จากข่อยไปแล้วคนหนึ่ง พ่อข่อยบ่ทันได้ตุยได้แล้วป่วยอยู่พ่อข่อยก็เป็นจังซี่
หักอะไรหักอะไร
แม่ข่อยก็นั่งยิ้มชื่นชมผัว
หักอะไร
แต่ข่อยบ่ชื่นชมจนข่อยดับฝันตลอดเลยตอนนั้นข่อยบอกว่าบ่ได้ความเหมาะสมเขาตอนนั้นข่อยก็คิดว่าเขาเป็นต่างชาติเนาะ ว่าเออเนี่ยเจ้าจะมาเฮ็ดโวยๆวายๆในเมืองไทยสิบ่ได้เด้เจ้าต้องรู้จักเกรงใจผู้นั้นผู้นี้ แม่ ไม่เห็นอีกว่านี่ ลองคือจะ เสียงดังอยู่ใส่แล้วก็ฮ้องโว้ขึ้น ว่าเอิ้นใส่
หักอะไรหักอะไร หักอะไร หักอะไรหักอะไร
เขาชอบถามว่าพี่เท่ไหมฮ่าฮ่า เออแล้วเป็นคนอย่างนั้น แล้วก็ย่องกันไหมอุ้ยเท่ อุ้ยหล่อ เป็นว่า เขาสร้างความมั่นใจให้กันบ่ เขาจะได้บ่ดอกผัวข่อยก่อนปอดทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อผัวข่อยสิได้ฮ้องโอ้พี่เท่ไหมโอ้
เจ้าบ่ต้องอืม
เลียนแบบลูกเขยมัน
ไม่เจ้าบ่ต้องเลย เจ้าไปทางห้องโอ้ทีเดียว
ข่อยเห็นผัวเก่าข่อยพออายุกี่เนี่ยเป็นจังซี่เลยเถอะ ว้ายเท่บ่ ค่ะกุยวิ่งแต่งตัวออกมาย่างบ่ได้10รอบก็บ่ ไปหาถามคนบ่น่ะเฒ่า คักกว่านี้อีกคันไปบริษัทเนี่ยถามไปตั้งแต่ยามไปฮอดแม่บ้านจน เขาก็บอกว่ารอรอบัดเนี่ย ได้สุดใหม่มานี่ถามไปตั้งแต่ยามบริษัท
อืม
จังได๋ค่อยไปได้คือกัน ก็ยังว่า กลัวมันตายนี่จากกูแล้วกันหรอก ก็หัวแล้วแล้วตาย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  แม่อุ้มเลยมาเจอว่าที่ลูกไก่ตัวนี้แม่น ลักษณะคล้ายๆกับมันสูงสูงโกโซ
ไม่นานนะครับ
อันนี้ยังบ่สูงเท่าเราเลยเนี่ย
โอ้ยหักหลายหักหลาย
ย่างโกโซแต่ว่าเราก็รอ
หักหลายหักหลาย
เรารอเทอยู่หุ่นเราดี
หักหลายหักหลาย
จากว่ากินเหล้ามาที่หลังบ่เทเลย คันเมาแล้ววะพวกผู้ใดเมาเนี่ย
นี่ไม่กินอีกกระดกมา
อยู่ข้างทางนี่กอดคอเขาไปต่ออีกฮอดบ่ฮู้จักเขาเลย เอาไปต่อ
ปวดท้ายหรือว่าไง
คันบ่มีคนขับรถพาไปพามานี่เน่าเลยพออยู่กี่ตะกี้
มาหักว่าหักว่า
หลังจากเลิกงานแล้ว5 4 3 2 1ก็เลิกงานเราเป็นไรไหมเด้ ถอดคราบผู้บริหารทันที
นั่นนี่ป่ะ
สามารถเมาข้างทางได้ไหม
กินกิน กินกินอะไร
พ่อขี่เราอยู่ข้างทางเขานอนอยู่เนี่ยแล้วกอดข้อเขาไปกินตัวได้อีกแล้ว เมายากขึ้นอย่างนี้ไป
โอ้ชั่วโมงเก่งตั้งแต่อาทิตย์
ชีวิตข่อยกันแน่เนี่ยแต่ละเทื่อแต่ละบทบาท
ใจ
ข่อยก็เลยคมพ่อตุ้มไว้เพราะข่อยเจอลักษณะนี้มาหลาย ข่อยเลยคมไว้ว่าอย่าให้คิดว่าเจ้าของเท่ มันที่เป็นข่อยเคยย่องผัวแล้วย่องย่องโน่นนี่นั่นให้เกียรติในการยกยอปอปั้น มันปวงไปนะ ข่อยก็เลยดับฝันไว้บ่ให้เท่แต่ว่าข่อยเฮ็ดให้ดีได้เวลาเราไปเป็นครูเป็นอย่าง เสื้อผ้าหน้าแพรเนี่ยโอ้ยเนียบตอนนี้เราก็บ่ได้ไปธุระอีหยังเนาะ เวลางานต่างๆน้ำหอมพ่อตุ้มน่ะแพงกว่าแม่อุ้มอ่ะ เต็ม
นั่งลงนั่ง
โต๊ะแต่มันก็ไม่ฉีดถ้าไม่ฉีดให้
นั่ง
แต่คนอื่นไม่อุ้มเตรียมไว้มันก็ฉีดนะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ็ดยังไงบ่อยากเฮ็ดบ่อยากแต่งตัวบางคนขี้คร้านแต่งตัวนะทั้งที่อายุยังหน่อยถ้าแต่งตัวแล้วดูแลตัวเองพ่อตุ้มเขาหล่อนะ เขาไม่ใช่คนขี้หลายนะแต่ว่าเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้เขาชอบชีวิตสมถะ เขาชอบชีวิตทำโทษชอบทำให้ตัวเองแก่นะเข้าใจปะ ชอบทำให้ตัวเองอายุวัยล่วงเลยไม่ทำให้ตัวเองย้อนวัยอ่ะ โอ้พี่ไม่เห็นแต่เจ้าของสมองมาทำยุกีแต่นะ หรือหน่อยกว่า <laughs> เท่ากันอะไรเงี้ยอายุเท่ากันอะไรเงี้ยเขาทำแบบเขาลดอายุเขา อันนี้เพิ่มอายุหาเมียป่ะเถอะ เฮ้ยว่า
บ่หลายบ่เพิ่มนะครับ
เจ้าปีนอายุหาข่อยแต่ว่าข่อยก็ลดมาหาเจ้าอยู่เด้ข่อยก็ ลดให้เป็นเด็กสาวเลย เจ้ารู้สึกได้ปะ บ่รู้สึก บ่ตอบแสดงว่าบ่รู้สึกว่าเคยเป็นเด็กสาว แม่แล้วก็โตหอมอยู่ได้เมื่อคืนโอ้พ่อเจนนี่โอ้ยเจนนี่ รักดมอยู่ตัวสันนะ พ่อไอ้เจนนี่มัน ว่าเจ้าหอมอยู่
อืม
บ่แม่นน้ำหอมหมาติดตัวแล้วบ่เจนนี่ที่ถือกินน่ะนะหมามีตัวหอมหอม มันฉีดน้ำหอมเบิด แล้วกอดหมาอาศัยเอาน้ำหอมจากหมา ตัวแล้วเองนี่วางทิ้งเคเลยไว้แล้วก็บ่ฉีด จนเขาถามว่า น้องๆใช้น้ำหอมอะไรพวกนั้นโอ้หลายยี่ห้อมาปนกันฉีดอะ ซุ้มลูกฉีดอันนึงซุ้มแม่ฉีดอันนึงพ่อฉีดอีกยี่ห้อนึง แม่อุ้มจะมีไว้หมดดับกลิ่นยูฟ่าตัวนี้ดับกลิ่นเด็กๆที่แบบฉีดได้มันติดขนเขาอะ อาบน้ำกันเจนี่เลยได้หัว เจนี่ที่ถือกินอะไรจะเป็นน้ำหอมมาหน่อยมันหอมฟุ้ง หอมน่ารักเลยแหละ จนเฟิร์สถามว่าซื้อที่ไหนมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปวดย่อยเนาะปวดท้ายได้เนาะ
ไปเอาออกไป เจ้ากระจ้องแต่ว่ามันปวดไงมันทายได้หนิถ้าเป็นอย่างเปิดห้องมันทายมัน อย่าเอามันออกไปนะ ขี่ไปได้กันมันอันอยู่หันแหละ พี่ตุ้มก็รออยู่แต่เพิ่นใส่ความรอบ่เป็นบ่เป็นอย่างนั้นเนาะ ใส่ความรอในทางที่ผิดบ่ เขาใช้ความหล่อเป็นสื่อล่อตอนมาสอน เอาไว้ทางไหนปวดบ่เนาะ เบิ่งบ่โมนั่น เรามักกินแล้วก็มักนอนแล้วก็มักชีวิตสมถะ บ่มักอีหยังที่ นั่นเป็นคนมักอิสระ บ่มักอีหยังมาบีบคั้น
ห่วยมากเลยเด้อบีบกัน
ไปนวดซะแล้ว
ไปนวดกัน
ดากดอมๆ อ้วนบัดเนี่ยกินแล้วก็นอนแล้วก็มีหมาอยู่ชีวิตเรามักเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาทีละพ่อลูกว่าจะเอาแมวไม่เจ้าเลี้ยงพะนะ
โอ้ยสวยเอามาอีก
บัดนี้เห็น เฟิร์สได้หมาพะนั่นอยากได้พะนั่นพะนี่พะวะ
ก่อนสิก้าวถึงสิ่งมีชีวิต
สู้เลี้ยงสู้กันมา
สู้
สู้เอาสู้ให้รอดกันมาตื่นให้ทันเวลาไปอีหยังให้ทันเวลา
สู้มันรอด สู้ยังว่าปกติเลยยังก้าวหาอีก ตายแล้วกู
แม่พิมพ์มาเสียคอยฝากจะได้แม่อุ้มเมียก็อดเอาเนี่ยจ้าแล้วว่าสิ มาแล้วไปมันขึ้น คอยบอกตรงคอยเมียนั่นแหละ คอยเลยต่ออีกแล้วหัวไปเลย คอยกะลิตวนเจ้าอยู่คอยเข้าใจเลยคอยมาสัมผัสเจ้าเลยหลายมือมาเนี่ยคอยเข้าใจเจ้ายังที่สุดว่าแต่แล้วว่า เจ้าคืออัน คอยขอฝากเจ้าขึ้นในเด้อสำหรับ ในส่วนใดวันหยุดจะเอาไปอยู่น้ำเด้อเลยว่าสิ ให้คอยได้พักสมองแล้วเถอะเจ้าว่าป่ะ
อืม
ช่วงหยุดยาวๆน่ะ มีวันว่างยาวนะ2 ถึง 7
ที่ยังคอยวางนั่นล่ะ
เนาะ บอกไปช่วยน้ำยาเลย
แม่บ้านแล้ว รถตู้มันเลยขั้นนั้นไปมัน
แต่ถ้ามันนี่ไปใส่ไปพี่ แมวใหม่ใกล้ฉันค่ะแม่ว้ายบอบอบอ แม่พิมพ์บอกอุ้ยข้อยก็ยากแต่ว่าฉันก็จะไปยากอีหยังเจ้าเปิดงานหรอบ่วันที่2 ถึง 7เปิดอันงานเหรอเด้ว่าซั่นว่าข้อยต้องเฮ็ดงานซอยคุณลุงซั่น เขาบอกเขาโตแล้วนะไม่ได้ยากหรอกว่าซั่นเพิ่นว่า มันแม่นบ่ซั่น เรียนวันที่1แล้ว กลับอุดรเลยเพราะพ่อตุ้มมีงานรับเหมามีอะไรต้องดูแล ให้ไปเป็นยากไม่พิมพ์พุ่นละ อยู่ในอุดรกันเด้อสิวางสิละ ข้อยก็สิดูแลเรื่องบ้านเรื่องหยัง หลายอย่างให้มันสปีดให้มันแล้ว เนาะจิ้มมาค่ะ ให้ไปยากแบบ <laughs> ดูเป็นภาระเนาะสวัสดียินนี่ก็สิเครียดแล้วได้บัดนี้ เป็นภาระไปเขาดูแลตัวเขาได้ สวัสดีจ้ะแม่อุ้มคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เก่งหลายลูกพ่อเก่งหลายเว้ยฮะ โอ้เก่งหลาย นี่ย่อมกินเลยมาก็ได้ อ่ะเก่งเก่งเลยพ่อเก่ง นี่เดี๋ยวเก่งเก่งวะกินข้าวเก่งวะทั้งก่อน
จิ้มได้เลยค่ะจิ้มได้เลยนะคะขอบคุณนะคะเมื่อกี้นี่ใครถ่ายแล้วอุด้งใช่ไหม
แม่น
ก็เหลือมิโซะหรือว่าอันนั้นเป็นของมิโซะก็คือจบเหลือแต่พ่อกับแม่แต่ขอยคิดว่าเป็นของยูฟ่าเหลือมิโซะผู้เดียว
อันนี้
เรียบร้อย
เจ้าเห็นมันปะ
อันนั้นก็ข่อยเป็นคนเก็บ
แล้วก็มิโซะ
นัตโตะ มิโซะบ้านเห็น
โอเค
น่าจะเป็นเดาได้ว่ามิข่อยเดาว่าของมิโซะขอบคุณค่ะยินันตะก้ามันเลยเดาว่ามิโซะหรือว่ายูฟ่าเนี่ยแต่ว่ายูฟ่าขอลงเด้
อืม
หาพ่อกับแม่บอกคือน้อง3 ขวบ อีหลีเจนนี่ ว่ามัน3 ขวบคันมันย้ำมืองานน่ะแม่คิดยากอยู่ว่าแม่ต้องได้เร่งได้กระตุ้นทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคืนนี้คุยงานเจ้าภาพคุยงานนำ ยังบ่รู้เรื่องมาคุยกัน2 คนเข้าใจอยู่2 คนสูบ่เข้าใจนำเพิ่นได้นี่ซั่นเนาะ เซาอย่าไปคุยงานนำมันเด้อซั่นเนาะคุยผ่านคนอื่น โทรถามข่อยข่อยก็ไปโทรหาเขาได้ ข่อยบ่แม่นผู้จัดการไปดอกแต่ว่าข่อยก็ดูแลคิวให้ได้โทรมาเลย อย่าไปโทรหาพวกมันเด้บ่รู้เรื่องเด้ คิวหลุดเด้ โทรหาน้องแล้วน้องไม่รู้เรื่อง คุยบ่รู้เรื่องหรอกศิลปินเขามีหน้าที่โชว์เขาเว้าแต่เรื่องของเขา เขาบอกกันนี่เขาบ่รู้เลยว่าสรุปว่าจังไหนแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขารู้เรื่องไงเขาก็ทำได้เขาทำได้เขาโชว์ได้แต่ว่า เอาจริงมีคนจ้างงานต่อนะเจนี่เมื่อคืน แล้วเราบอกว่านี่เอาวันนั้นน่ะบอกว่าจะไปกับซันมันเป็นงานอะไรที่เกี่ยวกับกันไม่แม่ซันมันจ้างพีไปช่วยต่อแต่ว่าไปก็ได้ไม่ไปก็ได้เขาเห็นพีว่างอยู่
สงสารตันด้วย
ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาคิวที่เจ้าภาพเอานะ
ตันน่ะลูกใคร
ก็มาตอบเฮาดู
แล้วหัวหน้าพรรคแกเนี่ยแบบโอ้โห
ที่ดิวงานยังไงวะ เขาดิวงานมาสิเออก็เข้าใจแล้วเอามึงเข้าใจอยู่คนเดียว มาตอบคำถามแม่
นี่คืออาจารย์แบบ
เราถามบ่อยก็เหมือนเราแบบเซาซีเขาอะไรเงี้ย
อ่อนเดี๋ยวนี้เลยนะเรา
น้องเอลดามาเป็นผู้จัดการส่วนตัวไหม มาจัดคิวไหมเนาะหรือใครเสนอตัวไหมคะมีไหมจะได้มาคุยมาตามจี้กันเอา
เราไม่รู้เหรอ
จะต้องหาคนมาตามจี้แล้วค่ะ
บ้างแล้วยังไงอ่ะแล้ว
เอาวะใครต้องการวุ่นวาย
อะไรอ่ะ
ใครต้องการความวุ่นวายในชีวิตสมัครมาค่ะ
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
เดี๋ยวผมให้ดูคิวส่วนตัวเขา
ตันเชื่อพี่หนีออกมา
แม่อุ้มจะหยุดคิวแม่ <laughs> อุ้มจะหยุดทำงานตรงนี้
ใจเนาะ
ดูเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเฟิร์สเขาดูแลน้องส่วนนั้นไง
ไม่ทันแล้ว
30 วัน
ต้องเว้นวรรคทางการเมืองไปเลย
ใช่
แล้วเนี่ยไปอยู่กับ
ในเวลามีงานคู่มีงานอะไรเงี้ยเวลาเขาติดต่อมาเขาติดต่อมาหาแม่อุ้มไงเขาติดต่อสองคนนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องเขาก็ติดต่อมาหาแม่อุ้มไง ดีใจแม่อุ้ม หนาวไหม
จะมา
เริ่มอุ่นขึ้นแล้วค่ะไม่ได้เปิดแอร์อะไรเมื่อคืนเย็น
ไม่ได้เลยที่จะไม่คุยเรื่อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องแขก
สองเวที
ตอนนี้คุณนกดูบ้านฟ้าแม่อุ้ม
ไทยรัฐเวทีแรก
ดูเป็นแอดมิน
เมื่อวาน
ทุกอันเลย
จำพนกรไก่โฮ
ทำโพสต์ผลงาน
ผมชอบว่าอาจารย์บอก
ลูกแล้วก็
ก่อนไก่โฮด้วยไก่โฮเมื่อคืนตี
ทั้งขายของให้
5
บริษัทตุ้มรักด้วยนะคะมันจะหนักไปไหมนก
ตี 3 ใช่พี่ตี 3คือไทยรัฐเนี่ยเขาบอกสมัครวันแรกวันนี้พี่จัดก่อน
ให้มาตามตั้งแต่ตื
ทีนี้เรา
่นใส่อะไรวันนี้ใส่ตำยังไงวันนี้นะ
กำหนดวันเวลาในการทำดีเบตกันว่า
ตอนนี้นะที่ข่อยอยู่เด้
จะใช้วัน
เดี๋ยวนี้ข่อยคูณสองอะ
หลังจากที่จบการรับสมัครปกติก็จะรับสมัครสสเขตบัญชีรายชื่อ
ตื่นนะนี่ตื่นนะนี่ตื่นนะนี่ตื่นแล้วไปใส่อะไร
แต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แล้วก็พออีกอาทิตย์หนึ่งก็จะมาจัดดีเบต
จะทำอะไรจะไปไหนวันนี้อย่างไร
หรือเร็วกว่านั้นก็คือว่าพอรับสมัครสสเขตเสร็จ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บัญชีรายชื่อเสร็จ
มันต้องมีคนที่แบบ
วันที่ 3 ครับก็จัดดีเบตเลย
กระตุ้นเขาแบบนี้ ขอบคุณนะคะเมื่อคืนแม่อุ้มสวยมากขอบคุณแม่พงพยอมขอบคุณอุ้ยเขิน
คราวนี้พี่จัดก่อนเลย เพราะว่ามันเห็น
แม่
ภาพที่ชัดเจนแล้วว่า
หนูจ่อยไหมอาถามแม่พงพยอมได้เลยว่าหนูจ่อยไหม
แล้วก็เห็นภาพชัดเจนว่าเราจะชวน
เอาให้พี่ดูแล
ไทยรัฐเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าจะเอาเฉพาะแคนดิเดต
พี่ค่ะ ก็ยังมาร่วมปวดหัวกันไหมล่ะ
แต่คราวนี้เราสบายใจเพราะว่าที่ผ่านมาแคนดิเดตนายกมีคนเดียวมีโอกาสสูงและตอนปี6ที่ไม่มาแต่คราวนี้3คนยังไงก็ต้องมีมา
เขาก็ คิดว่านกดูแลได้อยู่นะนกมันเอาอยู่นะ
ถ้าไม่มีแคนดิเดตนายกยังไม่ประกาศก็เอา
แต่ว่าไอ้เรื่องประมาณตื่นใส่อะไรดีคะใส่
เราก็ชิงจัดก่อนวันที่23เพราะเดิม
ทำงานค่ะ
คิดว่า
มาเอาเร็วๆค่ะ
ถ้ายุบสภาในช่วง
จ่อยจริงค่ะนะแม่พงพยอมก็เห็นหนูตอนอ้วนไหม
พวกเรายัง
ตอนตัวใหญ่ไหมคะ
จะมีการรับสมัครวันที่
แบบตอน 82อ่ะ
23 22วันจันทร์22ครับ
เคยเห็นมาตอนนี้
ศุกร์ที่
แม่น่ะเคยเห็นตอนหนูอยู่หมอลำบอที่
26
ตอนนั้น70กว่าเองนะ
คิดว่าเป็นตามเวลานี้
ช่วงพีคสุดๆ80กว่า
ในช่วงเวลาที่ยังรับสมัครอยู่แต่ว่าเอาละ
ตอนนี้52นะคะเห็นค่ะแม่นบ่ต่างตาบ่แม่ต่างหลายอยู่เด้เนาะ
เป็นวันแรก
หนูใส่กางเกงเอว26 อ่ะ
ตอนนี้ก็ถือว่าเร็วนะ
ตอนนี้
เพราะว่ามาสมัครวันแรกวันเสาร์อ่ะพรุ่งนี้วันอาทิตย์อ่ะเราไปสิ้นสุดเอาวันสิ้นปีคือ31
ทีนี้กบกเนี่ยก็จ่ายงานแจกงานนะ
ใส่รี เอว26
พรรคการเมืองเนื่องจากว่าเราคิดว่าเราเป็นเวทีแรก
พ่อ ข่อยบ่เคยใส่ส่งเอว26มาก่อนเนี่ยพ่อ
อืม
ส่งตัวมาขึ้นนี่ข่อยซื้อมานั่นน่ะเอว26
อื
เป็นหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายก
ม
ผมก็แบ่งทีมเป็น
แล้วเสื้อไซส์ S
มามีถั่วมาลูก
ใส่ไซส์ S ได้แล้วนะคะ
มามา
ต่อเลย
S พอดีเป๊ะ
มาพ่อ